คือสรุป คือถ้าเกิดอยากคุยต่อหรือว่าเขาอยากคบกับเธอต่อคือเธอก็จะแบบมีแฟนอีกคนนึง แต่คือถ้าเกิดไม่ต่อก็คือจะจบไปเลยถูกปะ
เขาแค่มีเรื่องจะบอก มันติดอยู่ในอกอะ
ว่า
จินตลาออกออกอะไร
ดูข้างหลังก่อน
เขากำลังจะจบแล้ว
ที่ไหนนะที่ไหน
ใช่เขาชื่อออกออกจริงจินตลา
นับ 1 ถึง 3เนี่ยจบเลย
กดบัตรหลายรอบแล้วนะกลัวอ่านผิดเหมือนกัน
บ้าน
คะเธอเขามาแล้ว
เธอร้องไห้หรอ
จกเลย
อืม
ข้างหลังเด้อจก
นี่ไงจบ
เจอเจอเจอ
เจอบ้านหรือเจอหมู
ว่าไงคะ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับเอ้ยทรงผมใหม่
GTB
<laughs>
มีเคสไหมเนี่ย
นี่ไงเพิ่งกลับมาจากเคสเนี่ยนะบุญเรือง
อ๋อ
เธอเปลี่ยนสีผมเหรอ
โอ้โหชัดขนาดนี้
ใช่
เธอเปลี่ยนสีผมทำไม
GTB สีน้ำเงิน
เขามีอะไรจะบอก
แก๊งเทอร์เทิล
หืม
เขาบอก20
แป๊บนึงแป๊บนึง
เขามอบ
เออขอวอ12สัก5 นาทีฮะ
ว12ไม่พักเลยนะ
ว่าไง
เขามีอะไรจะบอก
ว่าไงครับ
เขาว่าเขาจะไปแล้วนะ เขาอยู่ไม่ได้หรอก โดยที่ไม่มีพี่อะ แล้วครอบครัวเขาอะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะลิน
ได้พี่
เขาว่าเขาคงไม่ได้มานี่อีกแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรเขาเข้าใจ เธอก็ไปอยู่กับพี่ๆไง
ไม่ เขาคงไม่มีแล้ว และมันคงไม่มีบุญเรืองอีกต่อไปแล้ว
ทำไมอะ
ก็พี่เขาเป็นคนสร้างเขาขึ้นมา
พี่เธอจะสร้างเธอขึ้นมาได้ไง เธอก็คือเธอดี
ก็ที่ ก็ที่เขาเก่งทุกวันนี้ มีถึงทุกวันนี้มันก็เพราะพี่เขาหรือเปล่า
แล้วมันก็เป็นเพราะตัวเธอเองด้วยหรือเปล่า พี่เธอก็ไม่ได้ให้เธอทั้งหมดหรอกนะ
แต่เขาอยู่ไม่ได้ไง
เขาเข้าใจว่าเธออยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพี่ เธอก็ไม่อยู่กับพี่พี่เธอเขาเข้าใจ
เขาแค่อยากจะมาบอกเธอแค่นี้แหละ ขอให้เธอดูแลตัวเองดีๆนะ อย่าดื้ออย่าซนล่ะ
สรุปคือ เรื่องของเราก็ต้องจบใช่ปะ
เขาแค่ไม่อยากให้มันค้างคาน่ะ
เธอก็พูดมาเลยว่าสรุปคือเราต้องจบใช่เปล่า
เธอต้องเข้าใจนะ
ไม่ไม่เธอเขาเข้าใจเว้ยเขาเข้าใจ เขาก็เลยอยากจะถามให้มันชัดเจนไงว่า มันจะต้องจบใช่เปล่า
มันมีกฎอยู่ข้อนึง
หึ
ที่เขาต้องทำอะแต่เขาทำไม่ได้หรอก
กดอะไรครับ
เขาต้องมีแฟนสองน่ะ
มีแฟนสอง หมายถึงยังไงอะหมายถึงถ้าจะคบกับเขาเธอก็ต้องแบบว่ามีกับอีกคนนึงด้วยอย่างนี้หรอ
ใช่
อันนี้คือพี่เธอบอกมาอย่างนี้หรอ
ไม่ฮะ แค่แบบมีคนบอกมาแต่เขาไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
คือสรุป คือถ้าเกิดอยากคุยต่อหรือว่าเขาอยากคบกับเธอต่อคือเธอก็จะแบบมีกับ มีแฟนอีกคนนึง แต่คือถ้าเกิดไม่ต่อก็คือจะจบไปเลยถูกปะ
เขาแค่มีเรื่องจะบอก มันติดอยู่ในอกอะ
ว่า
เขาล้อเล่น
ไอ้สัตว์แล้วแม่งล้อเล่นแบบเนี้ย เราเหรอ มันแกล้งอย่างนี้เหรอมันใช่เรื่องแกล้งไหมเนี่ย
ล้อเล่นนะเขาไปถามน้ามาแล้ว น้าบอกว่าน้าโกหก เธอได้ยินเขาป่าว
เราแล้วมันใช่เรื่องล้อเล่นไหมอะ แล้วเธอเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นเนี่ยนะ
เผื่อเธอเคิ้มให้เขามีไง
เผื่อเขาเคิร์ฟไม่เธอมีอะไรเรา เขาไม่สามารถแบ่งเนื้อให้กับคนอื่นได้หรอกนะถ้าเกิดเขาจะต้องแบ่งเธอให้คนอื่นอ่ะเขายอมเสียเธอไปเลยดีกว่าไม่ดีเหรอวะที่จะต้องมาทนเห็นเธอแบบว่าแบ่งความรักของเธอให้กับคนอื่นอีกอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องปะ แล้วเธอก็มาพูดโกหกเขาแบบเนี้ยนะเธอรู้สึกแบบมันรู้สึกดีมากเหรอวะ
เขาขอโทษ
เขาไม่ได้โกรธเธอนะเว้ย คือเขาดีใจด้วยซ้ำที่แบบที่น้าบอกว่ามันเป็นเรื่องโกหกอะ ที่หลังอย่าเล่นแบบนี้ได้ไหมเขารู้สึกไม่ดี แม่ง
ครับ
ทำไมเปลี่ยนสีผมมาทำไม
เขาไม่รู้นี่ว่าจะใช้สีอะไรนี่
อ๋อเธอหลอกรถเปล่า
ไม่
ไม่หรอกเหรอ
อืม เอ้า
แต่บอกไม่ล็อกอะ ล้อเล่นใช่ไหม
รถเจ๊ไง
เชี่ยเจ๊แม่งโคตร
โอ้
โอ
เท่เลยว่ะ
ไอแคทจ้บไม่มีใครไล่เลย
รถอย่างเท่
คือเอา
เจ๊แล้วเจ๊ขับไหม
พี่แคท พี่แค
ว่าไง
เถอะ
ทลีนขอยืมรถหน่อยได้ไหมฮะ
เออแป๊บนึงว่านึงพี่ขอจบปูนต่อรอไล่ก่อนรอไล่ก่อน
ฮะ
แต่แบบแรง แรงอ่ะ
อีจะแบบว่าขอยืมรถสักคนได้ไหมฮะ
มัน ไปเดี๋ยวพี่พาไปเดี๋ยวพี่พาไป
โอเค
เอาไงอะเอาไงอะ อันนี้คือเจ๊ขับเล่นอย่างเดียวเหรอ รวยป่ะรวยป่ะแคทรวยป่ะ ไม่รวยป่ะ รวยไหมพักร้อนนะ
ไอ้ตาความรักหนูเป็นไรไม่รู้อะพี่อยู่ดีๆก็ลงไปนอน สงสัยง่วงนอนน้อยแหละดูออก
ล่าสุดล่าสุดเขาได้คุยอะไรกับหนูไหม
ล่าสุดเหรอ
อืม
ก็ได้คุยนะแล้วก็คุยเสร็จแล้วก็ลงไปนอนเลยสงสัยวูบ
อืมก็ได้
เดี๋ยวพาไปปลุกก่อน
จริง
ทำใจดีๆไว้นะคะตามความรักของเขา ขึ้นเลยกูขึ้นเลย หมอครับ
นอนเตียงหน่อยครับ
หมอเห็นไหม
ใครเนี่ย
คือไอตาความรักของหนูไง
ก็แล้วใครล่ะ
ตาบีบี
ไม่มีครับ
อ๋อ
ไปเธอเดี๋ยวเขาช่วย
ยังไม่นอน
เธอทำใจดีๆไว้ เธอ
ทำไมอ่ะ
เธอ
เดี๋ยวหมอหมอหมอ หมอ
เดี๋ยวไม่นะ
หมอหลบหมอ
เธอ เธอฮึบไว้เธอฮึบไว้ก่อน
ก็เห็นเขาช่วยแล้วไง
หมอใกล้จะมาแล้ว หมอมาจะมาแล้ว
มันเป็นตำรวจ
เอาไอ้เก๊เขาก็เห็นมันช่วยแล้วอะ
มันเป็นตำรวจ
เธอ เธอฮึบไว้ก่อนหมอยืนดูอะไรอะหมอหมอจะรอแฟนหนูตายเหรอหมอ
เอาก็เราช่วยอยู่ก็ยืนดูไง
หนูกำลังยื้อชีวิตเขาอยู่ โอ๊ยหมอทำไมหมอบอกว่า
จับหำแหละทำไมอ่ะ
มันไม่เลวนะ
เอาก็เขาโยนมาก็ต้องเล่นปะ
หมอจะจับด้วยไง
นั่นเนี่ยครับ
หมอยังมีเรื่องใช่ปะ
เอาทำไมแบ่งกันจับดิ
หมอใส่ ใส่บินมานี่นะ
ไม่ใส่บินที่ผม
หมอบอกให้ใส่มานี่ ใส่มา
มีแก๊งไหม
มีครับ
มี
อ่ะวัดดวงไป
ใส่มานี่
วัดดวงไปว่าใครจะโดน
ใส่มานี่ อ่าฮ่า
อ่ะใส่ไปแล้ว
เสียใจด้วยนะจ๊ะคุณบีบีฉันได้
วัดดวงเอา
ครับจะว่าให้
คือเดี๋ยวนี้เขาต้องแบบแย่งกันเลยใช่ปะแย่งแบบบิลค่ารักษาใช่ไหม
นี่ถามใครอ่ะ
ก็ทำไมอะหมอ ทำไมอะ
เธออย่าเป็นคนก้าวร้าวได้ไหม
ขอโทษ ก็หมอมาช่วยเธอช้า
โทษนะครับ
เริ่มไม่น่ารักแล้วนะ
ก็หมอ อุ้ย
เรียบร้อยซะ
หมอ
โคแมทเดแคทเปล่า
ก็อยู่ดีๆเขาเป็นห่วงเธอเธอนอนน้อยไง เธอคงจะวูบแหละ
กูก็ไม่รู้
เนาะพี่เค
ฮะ
เนาะ
ฮะ
เนาะเนาะ
ฮะฮะ
เนาะ หมอเอาหนูออกไป
ถ้าขึ้นพร้อมกันไม่งั้นมันจะสุ่มโดน
นอนไปด้วยกันนั่นแหละ
ค่อยเอาขึ้นพร้อมกันไม่งั้นมัน
เธอ เธอ
ว่า
เธอหนักปะ
ไม่
ไม่หนักเหรอ
อืม
จริงเหรอ
ใช่เธออะ
หึ เขาจะหนักได้ไงเขาอยู่บนตัวเธอนะ
อะไรนะ เธออยู่ล่างเขา
ใช่หรอเขาอยู่บนเธอ
มาครับลุกเลยครับ
เดี๋ยว
ใช่เธอนอนข้างล่างไปแหละดีแล้ว
เขาต้องนอนข้างล่างอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็ใช่ไงก็เดี๋ยวเขานอนข้างบนเอง
รอหน้าโรงพยาบาลนะ
ได้ค่ะพี่เค เออ หวานพร้อมกันต่อยอดผมตามดูไม่ไหวนะช่องไอเฉินก็หวานช่องนี้ก็หวานตายตายตาย <laughs> เออทุกคนเอาขอ
เธอแล้วเธอตีเขาทำไมอ่ะ
ขอแกล้งหน่อยเถอะเธอแกล้งเหรอ ใช่เหรอเขาทำเธอเหรอ
อืมถ้าสุดท้ายว่าเธอเขาเห็นว่า เธอตีเขาอ่ะ
เขาจะปัดแมลงวันที่มันตอมหัวเธอหรือเปล่า มันเผลอไปโดนเธอเหรอไม่นะ
ไม่นะ
ไม่ไม่สิเขาแค่จะปัดแมลงวันน่ะ
วันนี้เขาอาจจะนอนไปนะ เขาอาจจะละเมอ สมมติถ้าเขาละเมอลั่นไปกดโทรอะเธอทำไง
ใช่เหรอเธอจะนอนไวเหรอ
ใช่ อันนี้พูดรู้สึกปวดหัว
จะไปเลยเปล่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ก็จะได้พักเร็วๆไง
ยัง
กดรีกดรีพี่
หมอรู้ไหนครับ ไม่แล้วสมมติถ้าแบบนอนนอนอยู่ปุ๊บเขาลั่นไปกดอ่ะทำไงอ่ะ
มีพี่ใส่เป็นทองพี่
ละเมอเหรอ
ใช่
ก็ ก็ไม่เป็นไรถ้าเธอละเมอก็เดี๋ยวเขาก็จะตั้งใจรับแหละ เพราะเขาคงไม่ได้ละเมอเก่งเหมือนเธอ
เจ๊หอย
ใช่หรอ
ใช่
ฮัลโหลเจ๊ เจ๊ได้ยินผมเปล่า
โอซีเป้านะโอซีอะไรหมายถึงนอนละเมอ
พี่ได้ยินหรือเปล่า ฮัลโหลได้ยินปะได้ยินปะ
แล้วถ้าเธอละเมอบ่อยๆเดี๋ยวเขาจะดูแลเธอเอง
ฮัลโหล
ไม่ต้องกลัว
โอเคได้ยินละ ลั่นเลยคราวนี้
ใช่นะ
ใช่ใช่
ไม่จะเมื่อกี้เจ๊ถามว่าทำไม
ไม่ชัวร์
เดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวเขาจะปกแป้งเอ้ยปกแป้งว่าปกป้องไอ้ต้าบีบีน้อยของเขาเอง
ใช่หรอเฮ้ยเขาลืมเอากางเกงคืนโรงพยาบาลหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ย เธอทำไมกางเกงเขาเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเธอไปถอดกางเกงคืนหมอคืนโรงพยาบาลก่อนนะ
หมอครับ
หมอครับ
เอากางเกงมาคืนหอยหอม
คือมันเป็นของแถมจากโรงพยาบาลน่ะ
ไม่เอา <laughs> ต้องทำไงเนี่ย
เธอไปที่ร้าน กระโดดเข้าไปทำเหมือนจะเปลี่ยนแต่ไม่ต้องเปลี่ยนมันก็จะคืนกลับมา
ใช่เหรอ โอเคครับหอยหอมครับ
อะไรอ่ะ
มีตังค์ไหม
โน
ไม่เอาพี่สักบาท
เธอขอตังค์เขาทำไมเขาก็มีเธอไม่มีตังค์ใช้เธอก็บอกเขา
เขาขอเธอ 300,000 ได้ปะ
เปล่าอะไร
จะดีแต่พูดไปกดมาดีกว่า
เขามีไม่ถึง300,000เลยเดี๋ยวเขาให้
โธ่ทำเป็นเปย์
โอ้โหทำไมพูดวะไม่ชอบเลยไอ้พวกท้าเนี่ย
เดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะเป็นคนเก็บเงินเองโอเคไหมทุกบาททุกสตางค์
หึคิดไปเหอะ
เขาเรียนบัญชีมา
เขาก็เด็กบัญชี
เหรอไม่เธอเรียนกราฟิกไม่ใช่เหรอ
เขาไม่เรียนกราฟิกเขาทำกราฟิกเป็นเขาไม่ได้แปลว่าเขาจะเรียนกราฟิกนะ
ใช่เหรอ ไม่รู้เนี่ย
ใช่
อุตส่าห์สุ่มพูด ถูกเฉย
ใช่เหรอ ขออนุญาตนะคะ ให้ไม่ได้นี่หว่า อืม ฉันให้เงินเธอไม่ได้นะ ลืมไป เธอต้องรอเขาพักร้อนก่อนอะ
ครับ
เขาให้ตอนนี้ไม่ได้
ครับ
ลืมตัวลืมตัวเกือบแล้วเกือบโดนแล้ว เธอต้องรอเขาพักร้อนก่อนพี่หมวยบอกว่า ต้องให้มันห่างแบบว่าสักพักหนึ่งถึงจะลาพักร้อนอีกรอบนึงได้
เธอพักร้อนเธอจะมาทำอะไร
อืม
อยากมาอยู่กับเขาเหรอ หมอเอ้ย
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่